พี่แอนนาครับตั้งแต่เป็นข่าวเดินทางมาถึงที่ไทยอะฮะแล้วโซเชียลสังเกตเห็นว่าพี่แอนนาทำไมถึงเปลี่ยนชุดตั้งแต่ตอนเดินทางมาสามสี่ชุดแล้วอะไรเงี้ย
เป็นความตั้งใจค่ะ คืออันนี้ต้องขอบคุณชาวโซเชียลมากๆ เพราะว่าเราเปลี่ยนชุดถึงสี่ชุด ตอนแรกเราคิดว่าชาวโซเชียลจะมองข้ามเรื่องนี้ <laughs> แต่ชาวโซเชียลก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วเรามองว่า ไม่แบบเนี้ย พี่เข้าใจใช่ไหมอะ ทั้งชีวิตอะทั้งชีวิตอะแล้วหนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะหนูก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
หนูก็เลยมองว่านี่มาแสดงความบริสุทธิ์ให้ตัวเองอะแล้วมาเยอะขนาดเนี้ย
อืม
ก็ต้องสี่ชุดค่ะ
อะอย่างก่อนหน้านี้เคยตัดพ้อเหมือนประมาณว่าอยากย้ายประเทศอะไรตอนนั้น
อ๋อเตรียมค่ะ ไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะ เตรียมย้ายค่ะ
คือตั้งใจยังไง
คือแอนนาเลิกกับสามีมานานแล้ว แต่ว่าแอนนาไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อแอนนาเคยบอกครั้งสุดท้ายอะปีสองปีก่อนว่าแอนนาเลิก แต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่น แต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมาก แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วเราก็พูดตรงๆเราอยากมีสามีชาวต่างชาติ ก็
คือจะ
อยากอยากไปอยู่อเมริกาค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่า ก็ต้องดูว่าเราสวยพอไหม
แสดงว่ามีมีมีแผนจะย้ายไปอยู่ที่อเมริกา
ก็คือแอนนาพูดตรงๆนะอันนี้อันนี้ซีเรียสนิดนึงแล้วกันแอนนากินยาโรคซึมเศร้ามาเนี่ย ตอนนี้หกเม็ดละ แล้วตอนนี้เราผ่าตัดกระเพาะ ปัญหาตอนเช้าตื่นมาคือฉี่แล้ว ปัสสาวะเป็นเลือด มันมีปัญหามาจากการที่ไตเราทำงานหนัก ก็เลยรู้สึกว่าเราอะรับตัวเองไม่ได้ เวลาที่เราโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ แต่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นแอนนาก็เลยคิดว่าถ้าเรายังอยู่แบบนี้ต่อไปทำงานแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ต่อไป เราน่าจะตายภายในสามถึงห้า สามถึงเจ็ดวัน หรือสิบวัน เข้าใจใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราก็หาที่ที่มันแบบไม่มีใครมารู้จักเราแล้วตัดสินเรา แล้วก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเรียบง่ายดีกว่า เพราะว่าสามสิบวันที่นาหายไปอ่ะนามีความสุขมากๆ